มาสวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุคนสวัสดีเด้อจ้าเด้อมื้อนี้นี่สามสาวจ้าโอ้หาป้องเขาบ่พอแป๊บนึงพี่น้องเด้อ วันนี้สามสาวมาเต้ยต้อนรับลมหนาวพี่น้องหนาวจักรอบผู้นี่ เริ่มหนาวเลยเด้พี่น้องสารคามมาพี่น้องมาเขาเปิดไฟเป็นหรอแม่ บอกอันนั้นไหมอ๋อมันอัตโนมัติแล้ว มาพี่น้องมามื้อนี้นี่หล่าสิพาพี่น้องกินอันนี้เด้อแจ่วฮ้อนเนื้อนะคะแพ็คคู่นี้ได้ทั้งซุปเนื้อแล้วก็ น้ำจิ้มแจ่วฮ้อนนะคะในราคาเพียง170 บาทเท่านั้นส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนนะคะผู้ใดว่ากินเนื้อเอาพี่น้องกินหมูจ้ะนี่มีให้เหมือนกันซุปหมูแล้วก็น้ำจิ้มนะราคา170 บาทส่งฟรีได้พี่น้องสำหรับท่านที่โอนเอาบัดที่นี่เอาน้ำใส่จ้ะแม่จ้ะ น้ำซุปนี่1ขวดนี่250 ml นะพี่น้องแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะพี่น้องนะ500ถึง600นะพี่น้องถ้าสำหรับผู้ใดที่มองว่า มันเข้มข้นไปเพิ่มไปอีกได้อีก700 ml นะคะพี่น้องจ๋ามันได้ใส่5ถึง700ได้เนาะแม่เนาะ เข้มข้นหอมห่วยๆพี่น้อง มันละใส่หมดเหรอ คนพี่น้อง คนนะคะ คือว่าสิเต้นโชว์
บ่ บ่ได้การ
หล่าว่ากาเต้นเดี๋ยวให้นางกากันเด้อพี่น้องเด้อปีใหม่เนี่ยสิพานางตีลังกาเต้นโชว์จ้ะนี่มันเดือดแล้วเนาะเฮาก็เอาผักใส่จ้ะผักกาแล้วแต่พี่น้องมักเนาะจ้ะเนาะมันก็จะมี กะหล่ำ มีเห็ดเข็มทองมีโหระพามีหอมเปย์หอมเปย์กับผักใบเลื่อยเด้อพี่น้องแล้วก็ผักแพรวนะจ้ะนั่นล่ะตามที่พี่น้องมักเด้อมักกินผักใดก็เอาใส่จ้ะ เป็นผักเขาเรียกผักสวนครัวได้ไหมเนาะพวกกลิ่นหอมแม่พี่น้องมันเป็นทางสมุนไพรเนื้อกับทะเลก็ได้เด้อพี่น้องเนื้อหมูเนื้อวัวตับวัวตับหมูได้หมดจ้ะผักขี้ริ้วผักขี้ริ้วได้หมด โอ้ ข่อยลืมน้ำจิ้มเดี๋ยวข่อยซิมเส้นก่อน
ซิ
แต่ซิมน้ำแม่ได้บ่ เอาเส้นน้ำเอาน้ำจิ้มน้ำแม่ได้บ่
ได้ได้
พี่น้องบ่ได้เทน้ำจิ้มให้เบิ่งเด้อน้ำจิ้มหอมเข้มข้น เอา แซ่บแฮง คุณแม่เราขยับมาหาหลาอีก เอาคุณแม่ตกขอบ
ตักออกแล้วยังบ่ทันเย็นอยู่
ได้ละ
กินร้อนบ่ได้
มากินน้ำกันได้จ้ะพี่น้องขอแรง แซ่บจ้ะ
กินยามใดก็แซ่บคือเก่า
ส่วนเส้น มื้อนี้ใส่เส้นหยังของอีหยังกับแม่ เคลื่อนมายังเส้นนั้นก็ มังกรพะนะ มังกรกับหนุ่มคือกัน ทางบ้านนี่ล่ะนี่ อากาศเริ่มเย็นมากได้มื้อที่3แล้วจ้ะ แต่ก็ว่าถ้านี่หนาวสุดขีดนะ เย็นๆ จิ้มน้ำจิ้ม กินเห็ดท่านอายเด้อ
ฮ้อน
จับเนื้อพี่น้อง จิ้มน้ำจิ้ม แซ่บ เมื่ออยากจะความไม่ยิ้มมั้งเนี่ยอยู่ในนี่ก็เต็มอยู่ หิวขอแห้งเนาะ เขาคือว่า อ้ายคืออันนี้แท้ยังก็หมอลำยังก็
แพรวพราว
แพ้วพ้าวแท้ คือบ่ติพี่น้อง อย่าว่าเถอะเดี๋ยวดึงอ้ายไปเด้อผู้งามปานเพิ่นปานนั้น ดูเห็ดเข็มทองสิเป็นพวงเลยจ้ะ เอาจิ้มเอี่ย เป็นไงแม่บ่ปากบ่จริง
ปากบ่ติ่งก็หิว
เนื้อหมูที่แม่ซื้อมาเนี่ย จักโล ละหั่นหมดเลย
ประมาณโลครึ่ง
ซี้นวัวอีกแล้วก็ตับอีกผักขี้ริ้วอีก ใส่หมดเลยจ้ะ มึง มัน จัดเด้อพี่น้องเด้อ ใครยังไม่ลองแนะนำให้ลองนะคะหลายคน กลับมาซื้อซ้ำแตกอยู่ตื่นๆพี่น้อง รสชาติปากบ้านเฮานี่แหละจ้ะ เอาไปกินตุ้มพี่ตุ้มน้องปีใหม่ ราคา170 บาทเท่านั้นส่งฟรี สำหรับท่านที่โอนนะคะ
เส้นไหม
มีทั้งเนื้อทั้งหมูจ้ะ
กินบ่ได้เดะนี่ร้อน
ต้องฝึกวิชาแบบพี่หลาว่าเมืองเกาหลีดูๆกับประเทศจีนดูๆเห็นบ่เขากินปุ๊บมันได้มันฮ้อนเฮ้ยเนี่ยเขาเปิดปากครั้งนึง เขากินแล้วเขาเปิดปากเด้ บ่คือคนไทยเฮาเด้คนไทยเฮาปิดแขวหมด
เป็นยำบ่
จังหยัง ท่าหยำล่ะคืองัวเอ้ยบ่แม่น คือควายพี่น้องคือเด้เนาะควายมันหยำอวดอวดอยู่ มึง จิกมันจังซี่ล่ะมัก พี่น้องจิ้มน้ำจิ้มไปแซ่บหอมห่วยๆเลยจ้ะ ผักอยู่ นี่ผักแพรวแซ่บแซ่บ กินกับ ก้อยกุ้ง ลาบกุ้งแซ่บ กับลาบดิบก็แซ่บ โอ้ผักขี้ริ้วดิบกัน มันหอมแต่ว่ากินหลายมันจะ เป็นหยังมันชาลิ้นไหมพี่น้อง
กินมันแห้งกินมันฉุน
แต่ว่าแซ่บ แต่ผู้บ่มากินผักก็สิว่ามันบ่แซ่บเด้ผักแพรว พี่น้องทางใต้ถ้าจำบ่ผิดนะเพิ่นบอกว่า บ้านเพิ่นเอิ้นว่าผักไผ่ติ นั่นล่ะ ปลูกก็ง่าย เอาอันก้านแก่ๆมันนะแม่เนาะ เสียบลงดิน แซ่บ ปาดน้ำจิ้มซีฟู้ดเหรอ ตักเอาคักเอาแน่ ลืมข้างหลังก็มี
อืม
มื้อนี้เดือนบ่หงาย
มันกลางแรมแล้ว
จ้ะ 2-3 มื้อผ่านมาสว่างโจงโลงอยู่ ไฟบ่ต้องเปิดดิพี่น้องงามงาม น้ำจิ้ม เดี๋ยว แซ่บ
แม่
เมื่อวานหลานเพิ่นก็ต้มกิน กระทะบักใหญ่พี่น้อง เป็นไง น้าปุ้ยมักบ่แม่
มักคัก
กินหลายหลายอัน
กินจนว่าเบิด
น่ะ
<laughs>
เฮ้ยบอกลูกแล้วว่าปีใหม่เนาะล่ะ เขาบ่ต้องกินหรอกหมูกระทะนี่ แม่ว่าอันนี้แหละแซ่บคักนี่เฮ็ดอีกแหน่เด้อพะนะ รสชาติมันบ่ได้แบบว่า คือมันบ่ขมเด้พี่น้องเพราะว่าอีหล่าบ่เฮ็ดแจ่วขมบ่เฮ็ดซุปขมเนาะแม่เนาะเฮาเฮ็ดแบบว่าเด็กๆก็สามารถทานได้แต่ว่ามันถึงเครื่องก็คือ มันหอม มันหอมสมุนไพรแต่มันบ่ขิวบ่ฉุนเด้พี่น้อง รสชาติดีเด็กน้อยกินได้ ผู้เฒ่าก็ซดเอาได้โกกๆจ้ะ หอมห่วยๆอยู่ ผู้ใดมักเข้มข้นขึ้นอีกอะตักน้ำจิ้มใส่ แต่ว่าถ้าผู้ใดเป็นคนที่ กินแบบว่ากินจืดอีหลีอะพี่น้อง กินจืดๆน่ะ ก็เพิ่มน้ำเอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันเป็นหัวเชื้อมันเป็นซุปเข้มข้นนะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนทั่วไปอะ ที่ล่ะที่เพิ่นทักมาเพิ่นโอเคนะ500ถึง600 ml ใส่น้ำนะต่อ1ขวดแต่ว่าถ้าผู้ใดรู้สึกว่ามันเข้มไปก็เพิ่มไปอีกพี่น้องเป็น700 ml ต่อขวดน่ะ มันกินแซ่บเดี๋ยวมึงหากัน
เริ่มอิ่มแล้ว
บ่ฝากบ่จริง
อ่ะ แคลดี
ทุบไปแล้วนะ
ลุกแล้ว
เห็นลูกกินซอยจุเป็นก็บ่หมายความว่า แหมว่ามันกึ่งดิบกึ่งดิบดิ ดิบก็ต้องดิบเลยนะ สดเด้อแซ่บแซ่บ สดแบบฮ้อนๆอุ่นๆบ่แม่นฮ้อนใหม่ๆพี่น้องฮ้อนใหม่ๆลวกปาก โอ้ มีแห้งหน่วยๆอยู่ มีแห้งยาวๆ สุกอีหลีแต่ไหนนึกว่าแต่มันบ่สุก ลวกน้ำจิ้ม
เอาขึ้นจากกระทะ
ตอนซี้นเนาะ น้ำยากอยู่
มันบ่เป็นขาลาย
ซี้นลาบไหมพี่น้อง เพอมื้อนี้แม่เพิ่นเฮ็ดอัน ลาบดิบให้กิน โอ้ หยาบคือกันนะเนี่ย ตอนซี้น มีอายกันยังเดียวมั้ง
ว่าจะให้หนูกินอยู่ลืม
มันบ่เผ็ดดิพี่น้อง แต่ว่าน้ำมูกไหลแล้วแม่ละ เพราะว่ามันเพิ่มมาอย่างอ่ะ มันเป็นสมุนไพรไหมพี่น้อง มันจะแบบร้อนร้อนข้างในไหม นั่นแหละเขาถึงเอิ้นว่าแจ่วฮ้อน อย่าไปว่าว่าแจ่วร้อนนะ บ่แม่นนี่พี่น้อง แจ่วฮ้อนเด้อ ถ้าสิเปรียบว่า คนไทย กับภาคใต้จังซี่นะ ภาคเหนือเขาก็เรียกว่าสุกี้ MK จิ้มจุ่ม แต่ถามว่ามันคล้ายๆกันนะ แต่ถามว่ารสชาติมันเหมือนกันไหม ตอบเลยว่าบ่คือกันนะพี่น้อง รสชาติจะคนละแบบเลยจ้ะ ผู้ใดท่านที่เคยลอง แนะนำเด้อจ้ะเด้อ บ่แพงจ้ะพี่น้อง เอา เนี่ย คู่หนึ่งเนี่ยพี่น้อง ซุปเนื้อ แล้วก็น้ำจิ้มมันเนี่ย 170 บาท ส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนนะ ผู้ใดบ่มักกินน้ำ บ่มักกินซุปหมู เอ้ย ซุปเนื้อ ก็เอาซุปหมูไปพี่น้องนี่ แบบนี้หน้าตาเป็นจังซี่ ราคาเดียวกันค่ะ 170 บาท ส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเด้อพี่น้องเด้อ สองชุดกับ 340 บาท ส่งฟรีคือกันจ้ะ นั่นละ ตอบโจทย์สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อไม่กินหมูก็เลือกเอาพี่น้อง กินอันใดก็เลือกเอาเด้อจ้ะเด้อ รสชาติแซ่บเข้มข้นคือกันหมดจ้ะ เอาตะเกียบข่อยเสีย ถ้าสนใจกะเดี๋ยวตึงลิงก์ช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้อยู่ใต้คลิปแล้วก็หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าด เฮาก็กินหลายตัวนี่แหม ใส่บักหลาย ท่านได้เคิง
หมดยามใดบ่
เออ ท่านได้เคิงท้องอยู่ นั่นล่ะ
กินจนว่าหมดบ่ฮู้เมื่อ
มันกินเพลินนี่พี่น้อง แฮ่งมีหมู่กินแฮ่งแซ่บเนาะ ถ้ามีน้ำชาเนาะ โอ้ย ไม่รู้คำว่าอิ่มเลยนะพี่น้อง ลืมเลย ป๊าด เฮากระโดดยากจ้ะน่ะ ถือว่าเรากินเร็วนะจ๊ะ 14 15 นาทีหนึ่ง อีกแล้วเดี๋ยวมั้ง
บ่แซ่บหรอกเขาแต่มันหมดซื่อ
เฮ้ย
แซ่บบ่แซ่บจนลืมว่ามันหมดยามใด
เอาสิอะ
ต้มอีก
ไปกินหลังไมค์อยู่เด้อพี่น้องเด้อ คลิปมันสิยาวเกินเหตุ โอ้ หลาสดมึงเด้อ มีแฮงยาวๆอยู่ แล้วหมาก็ยังอยากกินนำพี่น้อง คนนั่งกินรอหมา อู้ ตับ ตับ ตับนี่เด้ อู้ ยังเหลืออยู่ห้าขวด เลยมันหมดแล้ว เอา
พี่อายว่าตับพี่อาย
ยกนิ้วให้เลยพี่น้อง แซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง นั่นแหละจ้ะ มื้อนี้ก็อาจจะบ่ได้เว้าหยังมากมายเด้อ ยกเว้นอีหล่าพากินเด้อ เว้าตลอดทั้งคลิปเลยพี่น้องนะ เพราะว่าบ่อยากให้เงียบเกินไปก็เลยเว้านะ สองคนนี้เขาเป็นสายแบบว่าเอียงอายนิดหน่อยนะคะ เขาเป็นสายแบบเรียบร้อย หลังกล้องมาเรียบร้อยเรียบร้อย นะ ผู้ใดอยากกินแซ่บนัวๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ กะทักแชทเข้ามาเด้อ สำหรับคลิปนี้ อีหล่าพากินกับอีแม่แล้วกับหลานสาว ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีจ้า